ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ SUM PART นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักชีวิตเรื่องราวตัวตนนะคะ ของแขกรับเชิญที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญวันนี้นะคะ ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เพราะว่ามาเป็นวงนะคะ เราจะมาคุยถึงการทำอัลบั้มใหม่ของพวกเขาค่ะ และนี่คือ SUM PART of the Yers ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เล่าสั้นๆนิดนึงว่าอัลบั้มใหม่นี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
อัลบั้มนี้ชื่อ Pray ครับ
ครับผม
PRAY ครับภาวนา ก็เราคิดเนื้อเพลงไม่ออกเลยครับ ก็เลยภาวนาขอพรเพื่อให้ได้เนื้อเพลงอัลบั้มนี้มาครับ จบ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม บ๊ายบายครับ
อ๋อนี่สัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยัง
ยัง
โอเค ก็นี่คือหนึ่งบรรทัดสั้นๆ เกี่ยวกับอัลบั้ม PRAY นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่า เอ๊ะเพลงเนี่ยมันยังไงนะ มันมีอะไรบ้างเรื่องราวของดนตรีอะไรก็ขอฝากร้านตรงนี้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ The Matter นะคะกำลังมีรายการใหม่นะคะ ชื่อว่าเพลงนี้มาไงก็เราชวนพี่ๆ The Yers นะคะ คุยลึกแน่นอนยาวแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวฝากให้ทุกคนติดตามด้วย แต่ว่าทีนี้เราก็พอจะรู้จักพี่ๆใน part ดนตรีมาบ้างแล้ว แต่ว่าขอเปิดงี้เลยว่าเรายังไม่ค่อยรู้จักในแง่มุมของตัวตนเท่าไหร่ จริงๆแล้วพี่ๆเป็นคนยังไงบ้างอะถามแบบกำปั้นทุบดินอย่างนี้เลย
ขี้เก๊ก ขี้เก๊ก พูดตรง กินเยอะ
ขี้เก๊กยังไงอะคนเนี้ย
ขี้เก๊กชอบทำเป็นตัวเองไม่ตลก แต่จริงๆเราตลก
จริงๆคำถามเนี้ยมันน่าจะเป็นคำถามที่ผมต้องถามคนอื่นว่าแบบ
เออ
ผมเป็นยังไงอะไรเงี้ยเห็นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อ้อย
อ้อยเห็นว่าเป็นไง ทุกคนเลย
พี่บอกก็คิด
ถามกลับ ก็ขี้เก๊กแหละใช่ไหม
ก็ขี้เกียจ
มันก็อะไร
แต่เกรงใจยังไม่กล้าตอบไง
ก็แบบใช่
คือ
แบบนั้น
คนน่ะชอบคิดว่าแบบไอ้โบรักขี้เก๊ก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วแม่งแบบมันไม่ได้เก๊กมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
มันอ๋อ nature เป็นคนอย่าง
ธรรมชาติเลย
ใช่
นี้
คือก็เก๊กจริงๆแหละแต่ว่า
อืม
อืม
มันจะมีความแบบก้ำกึ่งกันระหว่างแบบเอ้ยมึงเก๊ก
อืม
แต่ว่ามึงก็ตลกด้วย
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โหเหี้ยอธิบายดีว่ะนี่ผมยังอธิบายตัวเอง
ไม่ออก
ไม่ได้เลย
งั้นคุณอธิบายพี่อู๋นะคะว่า
ไอ้เหี้ยจริง
เก๊ก
ไม่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เก๊กเขาเก๊กจริงไหมคะ
ไม่เขาซีเรียสกับ
เขา
passion ของเขา
โอเค
บางทีแบบว่าไลฟ์สไตล์หรือว่าการสุนทรีของเขามันแบบซีเรียสอะไรเงี้ยแบบ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ใช้
อะไรงั้น
ว่าให้มึงพูดถึงแทนทุกคนเลยดีกว่านะ
คำนั้นได้
เออดีเหมือนกันดีเหมือนกันจริง
ว่าใครเป็นไง
ส่วนนี้เขาใช้ว่า new ต่อ
นิวต่อ
เขาจะมีแบบการ
ไม่ใช่นิวจิ๋ว
มีชีวิตที่มันดีขึ้น ด้วยการปรับ mindset มุมมองอะไรเงี้ย
ไม่ละแต่ก่อนเขาไม่ดีอะคะ
ไม่เล่าอะไรไม่เล่าแล้วกันเอาแบบ
ชอบแบบทิ่มตรงเลยทิ่มตรง
อ๋อ
อืม
ประเด็น
พูดตรงค่ะ
แบบ don't care กู
เอาไปลองไหมเดี๋ยวให้พูดเกี่ยวกับ
อืม
ไม่จริง
รายการ
ถามมาดิว่ามันรู้สึกไงตอนนี้
เออ
รู้สึกยังไงอยู่คะตอนนี้
ก็ดี
เฮ้ยไม่ตรงเอาตรงๆดิ
ก็โอเคอะรายการสนุกดี
โอ้โห
เนี่ยอะไรเงี้ยแหละ
เป็นการพูดที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเชื่ออะไร
อืม
โอเคไปที่คนสุดท้ายค่ะ
กินเยอะครับ
กินเยอะ
เนี่ยแล้วคือนั่งท้องร้องอยู่เนี่ย
<laughs> เพราะว่าหิวแล้วค่ะตอนนี้ก็
อืม
หิวแต่บ่ายสาม
ดึกมากแล้ว
แต่
บ่าย
อืม
จริงๆไอ้สองคนนี้แม่งกินทั้งวัน
สาม อืม
งั้นอ้อยขอ3เรื่องแล้วกันที่คิดว่ายังไม่มีใครรู้ว่า The Yers เป็นแบบเนี้ย
จริงๆพวกเราตลกกันมากนะเวลาอยู่ด้วยกันคือแบบหัวเราะจนปวด
คือไม่
เมื่อยอ่ะ
ได้แบบว่ามันเป็นตลกธรรมชาติมากกว่าครับมันคือนึกอะไรมันก็ขำเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
นั่งรวมกลุ่มกัน
เมาส์เหรอ
แล้วนินทาชาวบ้านเขา
อ่า
ปากหมาแหละครับปากหมา
ปากหมา
เอาปักหมา
อันนี้คือได้ฉายาเลย
อ่า
เลี้ยงหมาในปาก
ใช่ใช่ใช่อืม
อันนี้หมาตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ไล่ลงมา
ใช่ใช่แต่ไม่ได้หยาบคายหรือว่าไม่ได้ลงใต้กระโปรงไม่อะไรอย่างนั้นนะคือแบบ
อ่า
อืม
อ่า
ชอบวิเคราะห์
เออมึงว่าเขาเป็นไงวะเป็นอย่างเงี้
ว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ทิมคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ย อ่า
อืมแล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายผมว่าพวกเราน่าจะเป็นคนที่อึดมากอึดในการมีชีวิตอยู่ในวงการเพลงมาได้นานขนาดนี้
อ่า อ่าไม่อ่ะ
โบ๊ทจะบอกว่าคือเราไม่ได้เป็นวงที่
อืม ยังไม่เคย success อะไรแบบ
ไม่เคย success เลย
อืม
อืม
แต่ยังอยู่ในวงการได้
อืม
ใช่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 อืม
ใช่ไหม
อืม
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 เนี่ยขอบคุณพี่โบที่ปูมาเพราะว่า
อึดมาก อืม
<laughs> กำลังจะถามต่อว่า The Yers ก็เป็นอีกวงที่อยู่มานานคือในคอมเมนต์หรือว่าในโซเชียลมีเดียเวลา search ดูใน
ครับ
Twitter ก็จะแบบฉันเกิดในยุค The Yers อะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดกันอย่างนั้นแล้วเหรอ
อะไรที่ จริง
ถามจริง
ใช่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรออืม
อ๋อ
แบบว่าอยู่ โอเคเกิด <laughs> อันนี้ไม่ต้องตัดเนาะ
เฮ้ยอลังการอยู่เว้ย
โอเค
อันนี้คือเราเล่นเป็นโบ๊ทนะครับโบ๊ทชอบ
เรา
อืม
โอเค
เล่นอย่างนี้
นั่นแหละคือเวลาเจอประโยคแบบนี้เฮ้ยรู้สึกยังไงบ้าง
แก่
โอเค
อืม
อืม
ก็แก่จริงอ่ะ
เราไม่เคยคิดเลยว่าแบบเชี่ยวันหนึ่งแม่งจะมีแบบคนอุ้มลูกมาดู
โอ้ยมันมีแล้วเหรอพี่
อืม
นี่แล้ว
ม
คืองี้
ี
น้องคนนั้นอะวันนั้นเห็นที่งานเปิดอัลบั้มด้วย
เออ
เขาคิดว่าเราคงจำเขาไม่ได้แต่เราจำเขาได้
เออ
เมื่อตอนคอนเสิร์ต10 ปีเนี่ย
อืม
ท้องแก่มาดู
อืม
แล้วก็เราเคยเจอลูกคลอดแล้ว
อืม
ก็มาดู
อืม
แล้วก็เมื่อวันซืนที่งานเปิดอัลบั้มก็คืออุ้มลูกคนโตแล้วก็ท้องคนที่สองแล้ว
ก็ พีค
เรามันแบบเชี่ย
<laughs>
แล้วถึงจุดนี้แล้วเหรอวะ แล้วก็แบบว่ามีการคุยกันในคอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
เชี่ยกูอยากไปดูเยอะว่ะกูอยากไปดูว่ะ
อืม
เฮ้ยไม่ได้ว่ะติดไปประชุมผู้ปกครอง กูแบบ
<laughs>
เฮ้ยเชี่ย
เออเออ
แล้วสถานภาพในวงการดนตรีก็คือแบบวงน้องๆที่ตอนนี้มีชื่อเสียงอยู่
อืม
ก็จะได้รับ feedback ว่าเฮ้ยผมเริ่มเล่นดนตรีเพราะตอนยุคพี่นะ
เออ พอ อืม
แล้วก็ตอน <chuckles>
ทำไมพูด
แม่งมาแบบแม่งมาขอ
แล้วรู้สึก
คือแบบไอ้พวกวงวัยรุ่นที่แบบมีชื่อเสียงตอนเนี้ยแม่งมาแบบเจอเราแล้วก็บอ
นั่นแหละ ใช่ใช่ อืม
อ่า
กว่าพี่ผมแม่งตามพี่ตั้งแต่มัธยมเลยว่ะ
<chuckles>
แล้ว ก็คือกูแก่ชิบหายเลยอ่ะ
อืม
แม่ง
อืม
อืม
แบบทำร้ายจิตใจมากเลยอ่ะเพราะเรา
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่อัด
ขอบคุณนะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งแม่งแบบเชี่ยทำไมเราแม่งแบบ
อืม ยังไม่ได้รู้สึกว่าไปไหนเลยอะยังแบบ
อ๋
เออยัง
ใช่นึกออก
ยังเป็น
วงใหม่
ไหมพอ
อ
เออ
วงมันไม่ได้แบบอยู่ในจุดที่แม่งแบบ
อืมอืม
อืม
success มากๆเรา
เข้าใจ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังต้องสู้อยู่เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
มาออฟฟิศวันนี้ก็เจอแต่แบบคนอายุ20หมดเลยอะไรเงี้ย
เด็กๆอืม
ก็มันเป็นยุคเหมือนเราอยู่ในยุคที่กำลังเปลี่ยนถ่ายเราดันขึ้นไปอีกที่หนึ่งแล้วอะครับแล้ว
อืม
ใช่
ก็เด็กยุคใหม่ก็ดันขึ้นไปแล้ว
ใช่ใช่
มันก็คือแก่ขึ้นนั่นเอง
ถ้ามองระยะทางในแง่ของการทำงานเฮ้ยคนหนึ่งจะทำงานในอาชีพหนึ่งแบบ10-20 ปีอะสมัยนี้สำหรับรุ่นน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องที่โหอยู่กับสิ่งนี้มาเป็น10 ปี20 ปีแล้วมันดูยากนิดนึงอะอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ๆยังไปต่อ
เงินครับ ยังพูดไม่จบเงินไม่เกี่ยว
ใช่
อ๋อ
เลย
ว้าว
<laughs> โอเค
คือ เอาจริงๆมันมีการทบทวน
เออ
อ่า
อย่างหนักหน่วงเลยนะ
อืม
อืม
ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ว่าแบบเราไม่อยู่มาได้ยังไงวะ
อืม
เงินทองก็ไม่ได้มากมายนะ
อืม
คือคนนอกเนี่ยเวลามอง The Yers เข้ามาเนี่ย The Yers แม่งดังแม่งรุ่นใหญ่แล้วแม่
อืม
อืมอืม
งแบบเชี่ยรวย
อืม
เพื่อนเวลาไปเจอเพื่อนนะเพื่อนมันจะ treat เราเป็นคนอีกแบบนึงเลยนะ
อืม
แบบไม่ค่อยกล้าคุยด้วยแต่ก่อนเรียกกันมึงกูเดี๋ยวนี้เรียกมาเฮ้ยอู
อืม
ว่าไงวะ
อืม
เราไอ้นี่นะเว้ย
อืม
เฮ้ยได้ครับได้ครับมึงครับพี่อะไรแต่ก่อนมึงกูมึงคือมันแบบ treat เราเป็นแบบคนอีกเลเวลหนึ่งอะ
เข้าใจเข้าใจ
อืม
อ่า
แต่แบบ ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราภายนอกอาจจะดูแบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้เป็นวงที่
อืม
success ได้ไม่ได้ได้เงินมหาศาลอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มานั่งแบบเอ้ยแล้วเราอยู่กันมาได้ด้วยอะไรวะ
อืม
มันมีความรู้สึกหนึ่งที่แบบว่าคนอาชีพอื่นเขาไม่ได้รับกันนะ
อืม
นั่นคือ moment ของการที่เล่นคอนเสิร์ตแล้วมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เรา
อืม
สามารถเชื่อมต่อกับคนฟังได้อะ
ใช่มันแลกกันตรงนั้น
เออ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปเจอโชว์ที่มันฟินมากๆอะ
เออเออถ้าคิด อืม
ไอ้ moment ตอนเดินลงเวทีเนี่ยแหละตอนขึ้นกับตอนลง
อืม อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบเออว่ะกูไม่รู้จะไปหาความรู้สึกแบบเนี้ย
อืม
ที่ไหนเลย
อืม
ซื้อไม่ได้แน่นอน
กับสายอาชีพไหน
อืม
อืม
ก็ไม่ได้อะโหมันอิ่มเอมใจมากกว่าเงิน หลายเท่าเลยอะ
อืม อืม
แล้วเราก็ขวนขวายมันแล้วเราก็แบบโหยหามันแล้วก็เหมือนเสพติด
อืม
สิ่งนั้นไปแล้วอะ
อืม
เราว่า จุดนี้แหละที่ทำให้เรายังมีแรง ขับเคลื่อนวงอยู่
อืมอืมมันส่งผลต่อมุมมองในการทำงานไหมอย่างตอนนี้คือ The Yers ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราเห็นว่าเอ้ยทำอัลบั้มปล่อยทีเดียวเยอะๆใช้เวลาทำเยอะคือมันก็จะมีศิลปินอีกหลายๆคนที่เขาเลือกที่จะทำเพลงเดียวมาเป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าเรื่อง
อืม
สิ่ง
นี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดของวงการเพลงไทยเลยนะว่า
อืม
เราถูก คนกลุ่มหนึ่งมายัดเยียดอุดมการณ์ที่ว่าไม่มีใครเขาทำ
อัลบั้ม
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 แล้ว
กันหรอก
กันแล้ว
อืม
อืม
เขาทำซิงเกิลกันทั้งนั้นอะเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
อืม
ผมแม่งงงมากเลยพอเจอประโยคนี้เข้าไปอะ วงเมืองนอกทุกวงไม่ว่าจะ mass จะแบบ mainstream จะนอกกระแสแม่งทำอัลบั้มกันหมด
อืม อืม
แล้วก็มีประเทศนี้ประเทศเดียวที่แบบเอาไอเดียเนี้ยมายัดเยียดว่าแบบ
อืม
ไม่มีใครเขาทำอัลบั้มกันแล้วอะแม่งเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากเลยอะ
อืม อืม แล้วในมุมของการเล่างานเราเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยมันเหมือนการเดินทางมาราธอนนิดนึงเนาะแบบไม่รู้จะมีกี่เพลง10กว่าเพลงขึ้นไปเลย
เราว่าเราไม่ได้มองว่าแม่งเป็นการทำงาน เรามองว่ามันเป็นการบันทึกไดอารี่
อืม
สำหรับวง
ค่ะ
ในแต่ละช่วงยุคสมัย ที่ดีที่สุด
อืม
อืม
เราจะรีมายได้ทันทีเลยว่าตอนทำอัลบั้มแรกเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ
อือหือ
อากาศ ในตอนทำวันนั้นแม่งเป็นยังไงวะอุณหภูมิห้องเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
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 เราอายุเท่าไหร่แล้วเราคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วการทำอัลบั้มอ่ะมันสามารถมองเห็นพัฒนาการของศิลปินได้อย่างชัดเจนมากๆอ่ะ4อัลบั้มที่ผ่านมา
อืม
อืม
เราแม่งเคยเป็นคนแบบไหนคิดยังไง
อืม
ทำไมถึงทำเพลงแบบนี้
อืม
อืม
ทำไมถึงทำอัลบั้มนี้
อืม
เพลงนี้เคยอยู่ในอัลบั้มไหนของเราอะไรเงี้ย
อืม
เราพูดได้หมดเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนเพลงก็รู้
อืม
ในเรื่องนี้เพราะเป็นสิ่งที่เราสื่อสารกัน
อืม อืม
ผมว่ามันเป็นการสร้าง value ให้วงดนตรีและศิลปิน
อืม
มากๆเราว่ามันเป็นการมอบตัวตนที่ดีให้กับคนทำเองด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็แฟนเพลงก็จะรับรู้ได้แล้วมันก็จะเติบโตไปอย่างแบบ สวยงามเราว่านะ
อืม ถ้าตามไปอ่านคอมเมนต์ในเพลงใหม่ๆที่ปล่อยไปค่ะก็จะมีคนมาเมนต์ว่าแบบเอ้ย The Yers เนี่ยเป็นวงที่ทำให้เราอยากจะไปคอนเสิร์ตอยากฟังสดๆอะพูดง่ายๆเพราะว่าเสียงเพลงหรือว่าเนื้อร้องทำนองของพวกพี่มันเยียวยาเขาอะเวลาเราเห็นข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
เท่าที่เราวิเคราะห์นะเราว่า
อือฮึ
The Yers มันเป็นวงดนตรีที่มันยังใช้เครื่องดนตรีอย่างถาโถมและหนักหน่วงอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันน้อยมากๆกับแนวเพลงที่มันแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
อืม
แล้วก็การใช้เครื่องดนตรีจากซอฟต์แวร์
อืม
หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
คือไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ว่าอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งมั้งที่เขายังต้องการความกระแทกกระทันอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม
เราว่านะเท่าที่เราวิเคราะห์แล้วก็ เราเชื่อว่าไอ้วิธีการนำเสนอวิธีเล่นอะไรของ The Yers มันเพียวอะเราไม่ได้โกหกไปในงานของเราแล้วมันบริสุทธิ์มันพร้อมจะนำเสนออะไรพวกนั้น
อืม
อยู่มากๆอะ
อืม
แล้วเราเชื่อว่าคนฟังน่าจะรับรู้ได้มั้งไอ้ความรู้สึกตรงนั้นแล้วเขาอยากไปแบบ
อืม อืม
สัมผัสมันสดๆเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนั้นนะ
อืม อืม
คืออ้อยกำลังมองว่าการที่วงมันอยู่มา10กว่าปีมันต้องมีจังหวะที่แบบ เหนื่อย เบื่ออยากหยุดอะไรเป็นสิ่งที่เติมแรงให้ทั้ง4คนบ้างคะ
จริงๆคำตอบมันของวงดนตรีมันคือการออกไปเล่นการที่เราเหนื่อยเลยช่วงที่ผ่านมามันคือเราไม่ได้ออกไปไหนเลยโควิด2ปี
อืม อืม
เราไม่มีงานเราไม่ได้ไปเจอแฟนเพลงเราไม่ได้ไปส่งรับพลังกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอเราได้กลับมาเล่นอีกทีหนึ่งอะไฟมันกลับมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเติมพลังใจได้เยอะ
เหมือนที่คอมเมนต์เขาอยากดูเราเงี้ยเราก็อยากเล่นให้เขาฟังมันโหยหากัน
ใช่
คืออย่างที่เราบอกไปว่าแบบไอ้ความรู้สึกตอนเดินขึ้นเวทีกับลงเวทีเนี่ยเราชอบมันใช่ป่ะแต่อีกความรู้สึกหนึ่งที่เราชอบคือเรายังสะใจกับการเซอร์ไพรส์ในการเรียบเรียงเพลงแต่งเพลงให้คนฟังอยู่อะไรเงี้ย แบบมันไม่ใช่แค่แบบสำหรับคนฟังอย่างเดียวนะกลุ่มคนทำเพลงแวดวงเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าวงดนตรีทุกวงจะมีแบบการแข่งขันกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นวงเพื่อนกันก็ตามอะไรเงี้ยเราเจอวงเนี้ยปล่อยเพลงแบบนี้มาเราก็จะแบบว่าเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูจะปล่อยเพลงแบบนี้มาอะไรเงี้ย เราว่าเรายังสนุกกับเรื่องพวกนี้อยู่
ถ้า ทุกคนไม่ได้เป็นนักดนตรีตอบเล่นๆได้คิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่
เป็นคนรวยที่จิบไวน์อยู่ที่สูง
ที่สูง
แล้วทำอะไรรวยวะ ทำอะไรถึงรวย
ไม่รู้แต่รวยเป็นคนรวย
เป็นคนรวย
อาจจะแบบไปฟลุก จับพลัดจับผลูทำธุรกิจอะไรบางอย่าง
โอเค
ตอนนี้กองถ่ายมันบรรยากาศมันเครียดมากเลยวะเรายิ่งเล่นมุกเขายิ่งเครียดกันวะ ทำไงดีวะ
ขอสักมุกเลยค่ะพี่โบ๊ท
เอาให้เล่นมุกเหรอ
ใช่
ยากกว่าเดิม งั้นตอบ play safe ไปตอบ play safe play safe ผมทำงานพากย์เสียงโฆษณาใหญ่ทำอะไรที่มันแบบเป็นการใช้เสียงเยอะๆอะไรเงี้ย
โอเค
ผมเป็น คนทำงานวิดีโอนี่แหละ ที่ Matter นี่แหละ
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เพราะว่านอกเหนือจากเรื่องเพลงเนี่ย อีกความสามารถหนึ่งที่ผมพอจะมีอยู่บ้างเนี่ยก็คือเรื่องวิดีโอเนี่ยแหละ ผมเป็นอาจารย์สอนที่มหิดลด้วยนะครับแล้วก็ผมเป็นผู้กำกับ MV ในยุคหนึ่งของ Small Room ทุกตัวเป็นผมทำหมดเลยเผื่อน้องๆต้องการคนทำงานวิดีโอนะครับที่ Matter นะครับ
มองไปที่ <laughs> เพื่อนหนูเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งว่างก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
พอดแคสต์ว่างก็บอกได้นะครับ
ครับผม
พอดแคสต์ว่าง
หางานกันนี่หว่า
ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นนักดนตรี เราจะเป็นอะไรดีคะ
มีสองอย่างที่คิด ได้คือ
เขาให้อย่างเดียวมึงก็
เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
เราไม่ปิดกั้นทางคำตอบค่ะได้เลย
กดดันเลยเขาได้กดดันหนักเลยเรื่องอะไรดีวะ
น่าจะเป็นแบบนักลงทุนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาเพราะว่า
รวยจริงว่ะ
ทำงานอสังหามา
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
ของจริงของจริง
ไม่ก็เป็นพระอะไรเงี้ย
เป็นพระ
อาจจะเป็นพระแล้วอะไรเงี้ย
บวชเป็นพระก่อนบวชเป็นเณรไม่ได้นะ
อ๋อทำไม
ต้องบวชเป็นเณรก่อนแล้วค่อยบวชเป็นพระ
อ๋อ
ตอนอายุ20
บวชเป็นพระ ก่อนบวชเป็นเณรได้ยังไง นี่ไม่ได้
เป็นแบบ
ต้องให้เครดิตหน่อยเพลงใครร้อง
คุณวินแปลงซะเสียครับฝากติดตามด้วยครับ
ประเด็นคือใคร request ให้มึงร้อง
ก็บอกว่าให้เพื่อนแบบให้
ร้องทำไมเนี่ย
ก็บอกว่าบรรยากาศเครียด
ความสุขคนในกองไง
อ๋อ โอเค
โอเคกองมันเครียดอะกองมันเริ่มแบบมืดขึ้นเรื่อยๆ
โอเคค่ะอันสุดท้ายค่ะ
เออจริงๆช่วงมันมีช่วงก่อนที่จะเล่นดนตรีอะครับคือวาดรูปบ่อยตอนสมัยแบบ
มึงวาดรูปเป็นด้วยเหรอ
เออสมัยแบบม.1ถึงม.3เนี่ยคือวาดตลอดแล้วก็พอมาเล่นดนตรีอ่ะก็เลยทิ้งไปเลย
อ
ทิ้งแบบ
อ๋อ
ทิ้งไม่ได้แตะเลยแล้วก็มาเล่นดนตรีอะ
ืม
ถ้าไม่ได้เล่นก็คงไปทางแบบวาดรูปอย่างเงี้ยครับ ดีนะดีไหมตอบแบบซีเรียสดีไหม
แล้วกูไม่เคยเห็นมึงวาดรูปเลย
เออดีดีค่ะ
ก็กูบอกกูทิ้งไปแล้วไงมึงฟังปะเนี่ย
เสียใจวะ
ทิ้งไปเลยไม่ได้แตะเลย
ต่อยกันไหม
เออ
ต่อยกันในรายการไม่เคยเกิดขึ้นนะเว้ย
หิวแล้วเนี่ยเร็วดิ เอาเหรอ
อันนี้เป็นคำถามวัดความสร้างสรรค์
โอ้
เอาอีกแล้ว
ถ้าเปรียบเทียบ The Yers เป็นอาหารจานหนึ่งพวกคุณคิดว่าจะเป็นเมนูอะไรคะ
สปาเกตตี้หมึกดำครับสปาเกตตี้หมึกดำก็คือเหมือนแบบรสชาติอร่อยแล้วก็มีความเป็นสีดำมืดๆไวๆเลย
เหมือน costume
มะ
มาละ
ระดิบ
มาละดิบ
มันไม่ใช่ทุกคนจะจูนกับมะระติด
อืม
แต่พอจูนกับมะระติดแม่งคือแบบถอนตัวไม่ได้
อืม
แต่ก่อนเรากินก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่เคยใส่มะระเลย
อืม
เดี๋ยวนี้คือก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องมีมะระ
อืมอืม
ตำลาวครับ
เฮ้ย
มันความหมายเดียวกันไงคือแบบคือถ้าชอบมันจะกินได้ตลอดแต่ถ้าไม่ชอบก็จะไม่เอาเลย
อ่า
ปลาร้าอย่างนี้ป่ะ
ปลาร้าตำปลาร้า
ตำ
อืม
yes
นี่เขาคนอีสาน
เอาละค่ะคำตอบสุดท้ายที่
ตลกชัวร์
สายตาคาดหวังแล้ว
ตลกแน่นอน
ตลก
ตลก
ตลด
แน่นอนอันนี้
สุด
แน่นอน
เขาเป็นคนแบบเกิดมา
ชิบหายแล้ว
เกิดมา
เฮ้ยมึงต้องห้ามพูดชิบหายไว้เวลาชงให้อะ อันนี้เขาเป็นคนตลกมากแล้วคำตอบเขานี่คือแบบฮา
อืม ลุ้นเลย
อ่า
นั่นคือเมนู
มีซั่ว
หมี่ซั่ว
โอ้โหก็เลยอ่ะ
โคตรห่วย
ๆโคตรห่วยแต่มันก็ได้แล้วตลกตรงห่วยเนี่ย
อ้าวทำไมถึงเป็นหมี่ซั่วทำไมถึงเป็นหมี่ซั่ว
เราเดินทางมาถึงจุดนี้เพราะเรามั่วซั่วกันมา
อ๋
โอ้โ
โอ
อ
้
หนึกว่า
ไม่มี ผัดไปผัดมาไม่เป็นของขึ้นชื่อของแบบจังหวัดน่ะจังหวัด
เออ
ระดับนั้นน่ะ
แต่หมี่ซั่วเขา
โอเค
เราก็เป็นอย่างนั้น
ผัดมั่วจริงป่าวะหรือว่ามันแค่ชื่อคล้าย
ไม่รู้อ่ะแบบ
แล้วเป็นตำซั่วได้ไหม
เออ
มันไม่กินเผ็ดไม่กินรสจัด
โอเค
ก็เลยแบบ
ไม่ยอมเนี่ย
ไม่กินส้มตำไม่กินผลไม้
คือเขา ไม่กินส้มตำ
อ๋อ
ไม่กินเยอะแยะไปหมดอ่ะ
โอเคแต่
ครับ
หมี่ซั่วเนาะ
มั่วซั่วกันมาจนแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้
โอเคเลย ถ้าวันนี้ภาวนาอันนี้เพื่อแบบคอนเซปต์อัลบั้มเนาะภาวนาหรือว่าเพลงอะไรได้สักข้อหนึ่งอยากจะภาวนาในเรื่องอะไรขออะไรให้ได้อะไร
ว้าว
อยากให้มีแต่ความรัก บนโลกครับไม่อยากให้มีความเกลียดบนโลกนี้เลยสำหรับผม
อุ๊ย
โอ้โหนี่คุณแบบ
นะ
พี่โบ๊ทเขาซาบซึ้งมากเลยค่ะทางนี้เขาตอบว่าความรัก
ว่า
ถ้ามีแต่ความรักมันสงบสุขแล้วทุกอย่างมันจะ
นี่มัน
ดำเนินไปด้วยดีไง
พี่ต่อเลนนอนมะเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห
อ๋อ
มันแค่นั้นเลย
ต่อเลนนอน
ต่อ
พี่
ว้าว
เลนนอน
ว้าว
ง่ายๆเลยครับผมขออภัยโทษอย่างเดียว
โหตอบจริงจังกันหมดเลยเว้ย
ขออภัยโทษเรื่องเดียว
ผมเนี่ยเคยคิดว่าอยากเป็นก็คืออยากเป็นคนรวยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากเป็นคนที่ร้องเพลงได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญพบกับ side project ที่พวกเราซ่อนกันไว้นานแล้วแล้วก็เป็นโปรเจกต์ลับที่ยังไม่เคยเดบิวต์ที่ไหนมาก่อน รายการนี้เป็นรายการแรก ที่โบ๊ทจะ performance การร้องเพลงเดี่ยวครั้งแรกขอเสียงปรบมือครับ
จะบวชเป็นพระ ก่อนจะบวชเป็นเณรได้ไงอย่างนี้ไม่ได้ วินแปลงซะเสียครับ
ไพเราะมากๆต่อไม่ติด
แล้วไม่คนสุดท้ายกูจะตอบแล้ว
ไม่ชงมาแต่ละอย่างเงี้ย
ชงแบบรายการ 90 มาก เอาคนสุดท้ายค่ะปิดให้หน่อยว่าสักข้อหนึ่ง
เออ ผม ผม ภาวนาให้เพื่อนผมมีเวทีได้ร้องเพลงแล้วกันครับ
โอ้โห
โอ้ยเพื่อนซึ้งเลย
เพื่อนสุดยอด
เพื่อนซึ้งเลยอ่ะโอ้โห
โอเคงั้นให้พี่ๆฝากอัลบั้มแล้วกันให้ชวนทุกคนในเพจ The Matter เนี่ยลองไปฟังเพลงกันดูแล้วก็อยากจะให้บอกว่าเอ๊ะเราจะเจออะไรบ้างในอัลบั้มนี้ค่ะ
ก็อัลบั้ม Play นะครับเป็นอัลบั้มชุดที่ 4 ของ The Yers นะครับก็ตอนนี้สตรีมมิ่งมีครบทุกช่องทางแล้วแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าอันนี้ on air วันไหนนะครับแต่ว่าอัลบั้มเราเนี่ยจะ pre-order ได้วันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับก็อัลบั้มนี้คุณจะได้พบกับความจริงใจแล้วก็บริสุทธิ์ใจแล้วก็ความตั้งใจ แล้วก็ความ pure มากๆของ The Yers ความกลมกล่อมทุกอย่างที่เรามีความสุขในการทำอัลบั้มนี้ มากๆคุณรับรู้มันได้แน่นอนไม่มากก็น้อยก็ไปฟังกันครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางของ The Yers Twitter เนี่ยซีเรียสหน่อยแต่ TikTok เนี่ยก็จริงๆสร้างมาเพื่อให้เป็นการแอบแฝงในการปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของโบ๊ทในอนาคตนะครับ
ครับผม
ซึ่งหลายคนก็อาจจะงงว่าคอนเทนต์ใน TikTok เป็นยังไง
นะ
อยากจะเห็น sample ไหมว่ามีการเต้นของโบ๊ทเกิดขึ้นไหม วันนี้เราจะปิดท้ายด้วยโบ๊ท K-pop Dance ครับ
พี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้ว สุดยอด โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฝากรายการ SUM PART นะคะติดตามได้ทุกช่องทางของ The Matter นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ